สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง ตะกรุดคอหมาหรือตะกรุดปลากระป๋องของพระราชวัชรธรรมโสภณหรือหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เจ้าตำรับตะกรุดคอหมาหรือตะกรุดปลากระป๋องหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่ศิลาท่านได้สร้างตำนานไว้ที่วัดสันติวิหารนั่นคือตะกรุดปลากระป๋องหรือตะกรุดห้อยคอสุนัขของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตำนานบทนี้มีอยู่ว่าขณะที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หรือปัจจุบันหลวงปู่มีสมณศักดิ์ชั้นราชคือพระราชวัชรธรรมโสภณศิลาสิริจันโท เมื่อครั้งอยู่จำพรรษาที่วัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อครั้งที่หลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโตเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้นมีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเรื่องมีอยู่ว่า สุนัขที่หลวงปู่ศิลาเลี้ยงไว้เป็นหมาวัดชื่อว่าไอ้แบน ทั้งซนทั้งดื้อ มักจะออกไปนอกวัด ไปไล่กัดเป็ดไก่ชาวบ้าน แล้วโดนชาวบ้านทำร้ายด้วยการใช้หนังสติ๊กยิงบ้างใช้ปืนแก๊ปยิงบ้างสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านระแวกนั้นเป็นประจำพระมหาศิลาในสมัยนั้นจึงรู้สึกสงสารเมตตาหมาไอ้แบนกลัวจะถูกทำร้ายถึงชีวิตจึงนำปลากระป๋องที่พอจะหาได้และมีอยู่ในวัดในขณะนั้น มาตัดและตีให้แบนเป็นแผ่น และลงอักขระเลขยันต์พร้อมเสกคาถา ที่ร่ำเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์ลงไปในแผ่นโลหะหรือแผ่นปลากระป๋องดังกล่าว แล้วนำไปห้อยไว้ที่คอสุนัขหมาไอ้แบน วันต่อมาหมาไอ้แบนก็ได้วิ่งออกไปนอกวัดและดื้อซนเหมือนเดิมไปกัดเป็ดไก่ชาวบ้านอีก ซึ่งในขณะนั้นชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหมาไอ้แบนดังกล่าว เป็นสุนัขที่ทางวัดสันติวิหารโดยพระมหาศิลาเลี้ยงไว้จึงได้ใช้ปืนแก๊ปประจำกายซึ่งสมัยนั้นมีอยู่แทบทุกบ้าน ไล่ยิงหมาไอ้แบนแต่จะด้วยความบังเอิญหรือไม่อย่างไรปืนที่ชาวบ้าน ใช้ยิงหมาไอ้แบนตัวนั้น บางครั้งก็ยิงไม่ออกหรือบางครั้งยิงออกแต่ก็ไม่โดนถึงจะโดนก็ไม่เข้า ถึงจะเข้าก็แค่ถักๆชาวบ้านที่เป็นคนยิงหมาไอ้แบนเล่าให้ฟังต่ออีกว่า พอโดนยิงเต็มๆกระสุนปืนแก๊ปก็แค่ถากๆเป็นรอยไหม้แต่ไม่สามารถเจาะเข้าเนื้อหรือทำอันตรายหมาไอ้แบนได้แต่อย่างใด ตนเองถึงกับงง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการบรรจุกระสุนปืนแก๊ปในสมัยนั้น อาจจะใส่ส่วนผสมดินปืนน้อยไปหรือเปล่าก็เป็นไปได้เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ถูกหมาไอ้แบนไล่กัดเป็ดไก่อยู่เป็นประจำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าต่ออีกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้ง แต่พอตนทราบข่าวว่าสุนัขหรือหมาไอ้แบนเป็นสุนัขของวัดสันติวิหาร และเป็นของพระมหาศิลาสิริจันโทเป็นผู้อุปการะเลี้ยงไว้ และสิ่งที่ห้อยคอหมาไอ้แบนอยู่นั้นเป็นตะกรุดปลากระป๋องของพระมหาศิลาสิริจันโทก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกพอตั้งหลักได้จึงนำขันห้าทำการขอขมาพระมหาศิลาสิริจันโทพร้อมกับพูดว่า ผู้ข้ายอมแล้วหรือตนยอมแล้วด้วยเหตุนี้จึงเป็นตำนานให้ผู้คนได้กล่าวขานถึงตำนานตะกรุดห้อยคอสุนัขของพระมหาศิลาสิริจันโทวัดสันติวิหารเรื่อยมาตราบเท่าจนปัจจุบันและได้มีการจัดสร้างขึ้นใหม่ที่เป็นทางการที่สุดณวัดสันติวิหารจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนการสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ดอกเท่านั้น และหลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ลงอักขระเลขยันต์ที่ท่านเคยลงไว้เสกไว้ในแผ่นตะกรุดหรือแผ่นปลากระป๋องที่ห้อยคอสุนัขไอ้แบนในสมัยนั้น
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ